วันนี้พวกเรามานำเสนอการศึกษาโครงสร้างภายในของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่นะคะ มีสมาชิกดังนี้ 1. นางสาวรัมภ์รดา สุขนิกรค่ะ
2นางสาวพิมพ์ภาวดี โรจนจิตพัชรค่ะ 3นางสาวสุทธิดา แสงอุไรค่ะ และ 4นายนิตินัย ประมวลศิลป์นะคะ
เป็นผู้ถือกล้องค่ะ
ขั้นตอนการปลูกถั่วงอกนะคะมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ น้ำค่ะ ภาชนะที่สำหรับปลูกถั่วงอก อันนี้ถั่วเขียวค่ะเมล็ดถั่ว อันนี้ทิชชู่ที่เช็ดที่ชุบน้ำไว้ค่ะ วิธีการปลูกมีดังนี้นะคะ 1. นำเมล็ดถั่วเขียวไปแช่น้ำไว้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงค่ะ 2. นำทิชชู่ที่ชุบน้ำไว้แล้ว ใส่ลงไปในภาชนะที่เตรียมไว้ค่ะ และนำเมล็ดถั่วเขียวที่แช่น้ำไว้นะคะ เอามาใส่เลย และรอจนกว่ามันจะขึ้นนะคะ ประมาณสัก 2-3 วันค่ะ
สำหรับตรงนี้นะคะนี่ก็คืออุปกรณ์สำหรับการดูโครงสร้างภายในของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่นะคะ อันนี้ก็คือกล้องจุลทรรศน์ค่ะส่วนนี้ไม้จิ้มฟันแล้วก็ แผ่นสไลด์แล้วก็กระจกปิดสไลด์ค่ะ
อันนี้ใบมีดโกนนะคะ อันนี้หลอดหยด อันนี้เพจ
อันนี้ก็เป็นต้นถั่วงอกใบเลี้ยงคู่แล้วก็ใบเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็น้ำค่ะ ถั่วงอกนะคะก็คือว่านำลำต้นถั่วงอกมาเสร็จแล้วก็เอาใบมีดโกนตัดตามขวางให้เป็นแผ่นบางๆ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว พอเราได้เสร็จแล้วก็ไปจุ่มในน้ำ พอจุ่มในน้ำเสร็จแล้วเราก็จะเอาแผ่นสไลด์ใส่กับอันนี้ ใส่วางบนนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ เอาน้ำหยดไปหนึ่งหยด แล้วก็เอาแผ่นปิดสไลด์ปิดห้ามให้อากาศเข้า เมื่อเราได้เนื้อเยื่อของลำต้นของถั่วงอกนะคะ เราจะนำแผ่นสไลด์นี้มาใส่ตรงแท่นวางแผ่นสไลด์ค่ะจากนั้นเราก็ปิดแล้วก็เปิดเครื่องนะคะ แล้วก็ปรับสีให้รู้สึกว่าสบายตาที่สุดค่ะ แล้วก็ปรับแผ่นสไลด์ให้อยู่ตรงกลางเพื่อให้สามารถมองเห็นนะคะ ส่วนเลนส์ที่ใช้จะเป็นเลนส์ที่มีขนาดต่ำสุดค่ะ อันนี้นะคะเป็นปรับภาพละเอียด ส่วนนี้เป็นปรับภาพหยาบค่ะ งั้นเราปรับภาพหยาบก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆปรับภาพละเอียดให้ภาพละเอียดค่ะ แล้วเราก็จะได้ มองเซลล์จากตรงนี้ค่ะ
รอยยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันให้ลืมเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา ทำให้ได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่า สิ่งใดจะมาทดแทน เสียงของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันให้ลอยล่องไปไกลสุดสายตา
ผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ให้แก่ท่านทั้งหลายไม่มากก็น้อยนะครับ ผมนายนิตินัย ประมวลศิลป์เป็นตัวแทนของกลุ่มที่3นะครับ ขอจบการเสนอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
เห็นภาพเดิมอีกครั้ง ฉันเพียงอยากขอหยุด เวลาไว้ก่อน เพียงชั่วคราวหากเธอรับรู้ว่า